สวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับอยู่กับงานซ่อมกล่องปั๊มน้ำของ HANDURO นะครับ ตัวนี้เป็น AC DC นะครับ ใช้เป็น ไอ จี ไอ จี บี ที โมดูลนะครับ ตัวนี้โมดูลเสียด้วยนะครับ เสียค่อนข้างหนักนะนะครับ ช่วงนี้จะลงคลิปน้อยหน่อยนะครับ งานเยอะมากนะครับ หลังจากที่หยุดปีใหม่ไปทั้งงานค้าง test ทั้งงานแก้ก็มีบ้างบางส่วนนะครับ แล้วก็งานรอทดสอบส่งลูกค้าอีกเพียบเลยนี่นะครับ นี่นะ ของใครบ้างนี่นะครับ รอทดสอบนะ นี่ ว้าวุ่นเลยช่วงนี้นะครับ งานเยอะมากยังไงต้องขออภัยที่อาจจะติดต่อยากหน่อยช่วงนี้นะครับ แล้วก็ไม่ค่อยลงคลิปนะครับ คลิปนี้นะครับมาอยู่กับกล่องปั๊ม HANDURO นะครับนี่ โมดูลเสียอย่างที่บอกนี่นะครับ นี่ตัวนี้หลาย ร้อยบาทนะครับ เป็นพันนะครับ ไม่ใช่หลายร้อยแหละนะครับ ราคาเฉียดพันนี่ นะ รวมส่งแล้วก็เป็นพันนะครับ มาด้วยอาการที่ว่าพอจ่ายไฟเข้านะครับ หน้าจอมันจะมีไฟเหมือนไฟกระพริบฟุบฟุบขึ้นมา แอล อี ดี ติดทุกตัวเลยนะครับ ติดพับพับขึ้นมา แต่ไม่สามารถทำงานได้นะครับอาอาการที่เจอนะครับหนึ่งนะครับ มีชุด supply นี่นะครับ ชุด supply มีปัญหานะครับ Zener แถวนี้ก็มีช็อตด้วยนะครับภาคจ่ายไฟนะครับ ไม่สามารถทำงานได้นะครับ เนื่องจาก ไอ จี บี ที โมดูลมันช็อตอยู่นะครับ ก็ตอนแรกไล่วัดสัญญาณต่างๆนะครับ ไล่วัดสัญลักษณ์ต่างๆ เหมือนเหมือนจะไม่ช็อตนะครับ โมดูลเหมือนจะไม่ช็อต แต่ไล่เช็คแก้ภาคจ่ายไฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่แก้ไขภาคจ่ายไฟเสร็จนะครับ เครื่องกลับมาทำงานนะครับ หน้าจอติด แอล อี ดี ติดปกตินะครับ หลังจากนั้นเมื่อกดคำสั่งเปิดเครื่องสั่ง on สั่ง run ระบบนะครับ ติดโค้ด ศูนย์สาม อ่า ติดโค้ด พี สามสิบ นะครับ ไม่ใช่ ศูนย์สาม นะ เป็น พี สามสิบ ซึ่งนะครับ ถ้า พี สามสิบ เนี่ย มันแจ้งว่าเหมือนมอเตอร์จะเสียสายช็อตอะไรประมาณนี้ ซึ่งที่จริงนะครับ อันนั้นก็เป็นหนึ่งในสาเหตุ แต่ส่วนมากแล้วถ้าขึ้น พี สามสิบ เนี่ย จะมีปัญหาที่ตัวกล่องเองนะครับ นั่นก็คือโมดูลนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราซ่อมภาคจ่ายไฟเสร็จติด พี สามสิบ ก็ได้ทำการ นะครับ ไล่เช็คโมดูลอีกทีหนึ่งนะครับอ่าเช็คไปก็ไม่เจอหรอกนะครับ เช็คไปแล้วอ่าก็ไม่รู้จะพูดทำไมเนาะ เช็คไปแล้วนะครับ มันก็เหมือนจะปกติ แต่สุดท้ายเราก็ทดสอบอ่าทดลองนะครับ จะเปลี่ยนเลยนะครับ จะเปลี่ยนโมดูลเลย แหมไม่ได้อัดคลิปนานพูดผิดพูดถูกนะครับ นี่นะ จะเปลี่ยนโมดูลเลยนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะ ใครจะส่งกล่องปั๊มน้ำอะไรพวกนี้นะครับ HANDURO โจไดนะครับ ส่งมาซ่อมกับเราได้ทุกระบบนะครับ AC DC DC ล้วน AC DC เราก็รับอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้ว่าถ้าจะส่งงานซ่อมกล่องปั๊มน้ำเนี่ย อยากให้ถ่ายให้ดูบอร์ดด้านในด้วยนะครับ บางกรณีเจอ ซีรีส์หรือรุ่นที่เขาลดเกรดอุปกรณ์มาใส่บอร์ดเขียวมาเป็นรุ่นที่ซ่อมไม่ได้ก็มีนะครับนะซ่อมไม่ได้สำหรับผมนะคนอื่นอาจจะซ่อมได้อ่ะเดี๋ยว อ่าลองทดสอบดูนะครับป้อนไฟที่สองร้อยโวลต์นะครับลิมิตกระแส สองจุดห้า แอมป์นะครับปึ้งเรียบร้อย นี่เครื่องติดแล้วนะครับ อ่าทีนี้มาดูมอเตอร์นี่หมุนแล้วอุ้ย นี่ มอเตอร์ดิ้นนะครับเนี่ยเอาใหม่นะ อ่าแรงไปนะครับเอาสักประมาณร้อยโวลต์ก็แล้วกันนะครับ รุ่นนี้นะครับบอร์ดบางรุ่นนะเวลาออกตัวนะครับจะมีแรงกระชากนะครับ อ่าถ้าหมุนตัวเปล่าด้วยปั๊มจะตัดการทำงานนะครับนี่เอาใหม่นะครับ นี่ นี่เล่นที่ร้อยโวลต์ก็พอนี่ นี่ นะ อาร์ พี เอ็ม สามพันเก้าร้อย นะครับ นี่กดขึ้นสุดแล้วนะครับโวลต์แค่นี้ก็ได้รอบแค่นี้นะครับนี่ ก็มอเตอร์หมุนปกตินี่ อ่าบอร์ดรุ่นนี้ออกตัวกระชากกระชั้นน่ากลัวหน่อยแต่ทำงานได้นะครับหมุนไปสักพักนะครับมันจะแจ้งเตือนว่าขาดน้ำอะไรประมาณนี้ประมาณว่ามอเตอร์มันหมุนตัวฟรีไม่มีการกินกระแสถึงจุดที่มันทำงานได้มันก็จะตัดการทำงานแบบนี้ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับใครเอากล่องขึ้นมาลองกับมอเตอร์ด้านบนโดยที่ไม่ได้เอาไดอ่าอ่าปั๊มน้ำเนี่ยนะครับไม่ได้เอามอเตอร์ปั๊มน้ำจุ่มน้ำมันจะตัดการทำงานแบบนี้นะครับเป็นเรื่องปกตินะมันจะต้องมีการกินกระแสมันถึงจะทำงานต่อเนื่องนะครับ อ่าเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งนะ นี่ก็ทำงานปกติ อืม อ่า โอเค ก็กินกระแสตัวเปล่าอยู่แค่หนึ่งแอมป์นะครับอ่ารู้สึกว่ามันจะต้องกิน สองถึงสาม แอมป์ขึ้นไปมันถึงจะรันต่อเนื่องประมาณว่าเขาจะตรวจจับการกินกระแสนะครับว่าถ้าในกรณีถ้าปั๊มทำงานในสถานการณ์จริงเนี่ยเมื่อมีน้ำนะครับปั๊มจะต้องมีการกินกระแสนะครับเขาจะตรวจจับกระแสตรงนี้แหละเอามาคำนวณถ้ามันไม่กินกระแสเขาก็จะคำนวณว่าเอออ่าน้ำขาดนะครับน้ำไม่เพียงพอเขาก็จะตัดการทำงานแบบนี้นะครับก็เป็นเรื่องปกตินะอ่าโอเค ใครมีกล่องปั๊มลักษณะแบบนี้นะครับถ้าไม่โดนฟ้าผ่าเสียยัน ซี พี ยู นะครับส่งมาซ่อมได้ซ่อมได้ทุกอาการนะครับอ่ะเดี๋ยวหาว่าขี้คุยเอาเป็นว่าซ่อมได้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ